ข้อที่ 6 ครับ ก็เป็นรายได้รางวัลเกียรติยศครับรายได้ข้อนี้เขาจะจ่ายให้เราครั้งเดียวเป็นเช็คเงินสดนะครับ ตอนเราขึ้นรับตำแหน่งนั่นเองครับ จ่ายตั้งแต่ตำแหน่ง Diamond นะครับ 200,000 บาท Blue Diamond 300,000 บาท และ Black Diamond 600,000 บาท จ่ายสูงสุดครับทุกคนเกือบ20 ล้านบาทเลยทุกคน ฉะนั้นครับวันนี้เราเข้ามาแล้ว อยู่ให้นานอยู่ให้ทนเรียนรู้ลงมือทำผมเชื่อว่าทุกคนสามารถที่จะรับรายได้ในข้อที่ 6 แน่นอน และอีกหนึ่งอย่างครับ ธุรกิจซักเซสมอร์ของเราครับ เมื่อเรามีชีวิตที่ดีประสบความสำเร็จแล้วครับ มีเงินที่มากพอมีชีวิตที่ไลฟ์สไตล์แล้วซักเซสมอร์ยังเติมเต็มคุณภาพชีวิตให้กับเราครับ ก็คือบวกอีกหนึ่งผลประโยชน์กับทริปท่องเที่ยวนี่เองครับทุกคน สุดยอดมากๆครับ จัดเรียกว่าจัดปีหนึ่ง3 ครั้งเลยทีเดียวครับ ยุโรป1 ครั้งครับ และเอเชีย2 ครั้งนั่นเองครับ เป็นทริปท่องเที่ยวฟรีกินฟรีครับกับซักเซสมอร์ครับ ฉะนั้นครับวันนี้ถ้าใครเห็นโอกาสเข้ามาแล้วอยากจะเที่ยวฟรีกินฟรีกับซักเซสมอร์ของเราครับ ก็ติดต่อผู้ที่แนะนำเรามาหรือคนที่ชวนเรามานี่เองครับ เพื่อที่จะ เก็บทริปท่องเที่ยวต่างประเทศ หรือในเอเชียของเราครับ และวันนี้ครับอีกหนึ่งอย่างครับ สิ่งที่ผมอยากบอกครับ ธุรกิจของเรามีระบบสอนมีพี่เลี้ยงคอยสอนเราไม่ต้องคิดว่ามันจะยากเราต้องทำเองคิดเองไม่ใช่ครับ ที่นี่ทำงานเป็นทีม มีระบบมีพี่เลี้ยงคอยช่วยเหลือเราครับฉะนั้นผมเชื่อว่าทุกคนเข้ามาก็สามารถที่จะประสบความสำเร็จได้ครับ จากธุรกิจซักเซสมอร์ครับ